ห้องเล่าผี
สวัสดีครับท่านผู้ชม คุณเคยคิดไหมว่า แค่ไม่ช่วยใครตอนเขากำลังจะตาย มันจะกลายเป็นบาปที่หนักกว่าฆ่าคนเสียอีก เพราะบางศพไม่ได้แค่อยากให้ใครรับผิด แต่เขาไม่ยอมให้ใครหนี และถ้าคุณเลือกจะปิดปาก ปิดไฟแล้วลากศพไปทิ้งให้จบๆ ระวังให้ดี เพราะบางศพมันลากกลับมาทั้งตัวคุณและจิตใจ เรื่องนี้คือบทเรียนของคนที่คิดว่า ป่าลึกจะซ่อนบาปได้ ถ้าคุณเผลอฆ่าคนแล้วคิดว่าทิ้งศพไว้ในป่าก็จบ คุณอาจคิดผิด เพราะบางศพไม่ยอมอยู่เงียบๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจากปากของคนที่เคยเอาศพไปทิ้ง และรู้ซึ้งถึงคำว่า ความตายมันลากคืนมาได้ ผมชื่อบอล ตอนนั้นผมอายุ ยี่สิบห้า ทำงานรับจ้างทั่วไปกับเพื่อนชื่อเป้ เราอยู่ห้องเช่าถูกๆย่านชานเมือง ช่วงนั้นตกงานเงินติดลบ เป้หันไปยุ่งกับพวกเล่นพนันออนไลน์ แล้วก็ไปมีเรื่องกับเจ้าหนี้ วันนั้นเจ้าหนี้มาตามเงิน เขาไม่ได้มาแค่ขู่ แต่ซ้อมเป้จนหมดสภาพ ผมอยู่ในห้องเห็นหมดแต่กลัวจนไม่กล้าออก ตอนที่พวกนั้นกลับ เป้ไม่หายใจแล้ว ผมยืนอึ้ง เลือดเปื้อนพื้นห้อง โทรเรียกใคร แจ้งตำรวจ แต่ผมก็อยู่ห้องด้วย จะอธิบายยังไง ผมไม่ได้ฆ่า แต่ก็ไม่ได้ช่วย สุดท้ายผมหยิบโทรศัพท์ ค้นคำว่า ถ้าเพื่อนตายจะทิ้งศพที่ไหนไม่ให้เจอ ในหัวมีแต่คำว่าต้องเอาไปทิ้ง ผมใช้ผ้าห่มห่อร่างของเป้ ยัดใส่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์ กลางดึกผมขี่ไปที่ป่าละเมาะท้ายซอย จุดที่มีข่าวว่าผีดุจนไม่มีใครกล้าเข้าไปตอนกลางคืน ผมลากร่างเป้ไปทิ้งไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ ตอนจะกลับลมแรงมาก แล้วผมได้ยินเสียง บอล มึงทิ้งกูเหรอ คืนนั้นผมนอนอยู่ในห้อง ได้ยินเสียงลากอะไรบางอย่างอยู่หน้าประตู เหมือนเสียงรองเท้าลากบนพื้นกระเบื้อง กรึก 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 ผมแอบดูผ่านช่องประตู ไม่มีใคร แต่เมื่อหันกลับมา ผมเห็นคราบน้ำหยดจากปลายเตียง ผมเปิดไฟไม่มีอะไร แต่เมื่อหันไปมองกระจกเงาในห้อง ในกระจกมีเงาคนยืนมองผมอยู่ด้านหลัง คืนที่สอง ผมฝันเห็นเป้ เขานั่งอยู่ที่เดิมใต้ต้นไม้ หน้าเขาเต็มไปด้วยรอยบวม ฟันหักเลือดไหล เขาพูดว่า มึงไม่ช่วยกู มึงทิ้งกู ตื่นเช้ามา ผมเจอรอยขีดที่แขนเป็นคำว่ากลับมา ผมไม่รู้ว่าผมละเมอทำเอง หรือมันมีคนขีด ผมเริ่มได้ยินเสียงเป้บ่อยขึ้น ในห้องน้ำ ใต้เตียง ตอนขี่มอเตอร์ไซค์ มีคนซ้อนหลัง แต่ผมหันไปไม่เจอใคร ผมย้ายห้องไปอยู่หอใหม่ แค่คืนแรกผมได้ยินเสียงเคาะประตูตอนตีสามเคาะไม่หยุดจนผมทนไม่ไหว เปิดประตูไม่มีใคร แต่มีรอยเปื้อนเลือดเป็นรอยเท้าเดินเข้ามาในห้อง ผมพยายามจุดธูปขอขมา แต่ไฟดับทันทีตอนเริ่มจุด ลมแรงทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท วันหนึ่ง ผมฝันว่าผมอยู่ในป่าอีกครั้ง มีเป้ยืนอยู่ แต่ครั้งนี้เขาเดินเข้ามาใกล้ผมช้าๆ มึงจำได้ไหมว่าลากกูยังไง วันนี้ถึงตากูลากมึงกลับบ้าง ผมสะดุ้งตื่น แต่มือผมเปื้อนโคลน และรองเท้าผมเต็มไปด้วยเศษใบไม้แห้ง กับเศษดินที่เหมือนในป่านั้น กล้องวงจรปิดหน้าหอ จับภาพผมเดินออกจากหอไปตอนตีสาม แต่ผมไม่รู้ตัวเลยว่าผมออกไป หลังจากนั้นผมเริ่มได้ยินว่าเพื่อนๆ เห็นผมยืนอยู่ในที่ต่างๆ หน้าห้องเรียนเก่า ป่าหลังโรงเรียน ข้างห้องน้ำ แต่ผมไม่เคยไป มีคนบอกว่าผมยิ้มแปลกๆ ไม่พูดอะไร บางคนเห็นผมยืนมองเพดานเฉยๆ กระจกในห้องน้ำสะท้อนเงาผมยืนอยู่หลังตัวเอง ทั้งที่ผมอยู่คนเดียว ผมไม่แน่ใจว่าผมยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า บางวันผมรู้สึกตัวเบา เหมือนร่างกายไม่มีน้ำหนัก บางคืนผมตื่นมาในป่าทั้งที่ก่อนนอนอยู่บนเตียง แล้วเมื่อคืนนี้ผมเจอข้อความบนผนังห้องเขียนว่า คืนต่อไปถึงตามึงแล้ว ผมไม่รู้ใครเขียน แต่ผมรู้ว่ามันยังไม่จบ และผมจะโดนลากกลับไปทุกคืน
ทุกเรื่องที่คุณได้ยินคือประสบการณ์จริงที่อาจเกิดขึ้นกับใครก็ได้ หากคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวเหล่านี้อีก กด Subscribe ไว้แล้วพบกันในเรื่องต่อไปครับ